เมื่อวาน
ไอ้ร้านข้าว
ยิงใครอ่ะมึงยิงใครกูอยู่นี่ไอ้สัตว์ เปิดชีนมายาซาสนาออนมี
มันหกตุน
โทษที
เอา
จะไปทำอะไรพอมึงแต่มันรู้สึกดี
ห่วย
จีเล็กโกดังละ
แก๊งครับ เป็นแก๊งครับลุง
ตอบแก๊งเหรอ
เป็นแผนเป็นแผนมึงรู้มากกันนะไอ้สัส
เฮ้ย มันตายเองเหรอ
ฝั่งเขาใช่ปะ
เอาอาหารกาแฟกาแฟสเปรย์เผื่อด้วยพี่ชาย
แล้วคุณมันเห็นไอ้ตอนปะตอนเนี้ย
อะไรอะไรก็ได้เอาอาหารมาด้วยพี่ มีหลายนาย
เอ้ยไม่ไม่ในรถมึงมีเต็นท์ป่ะเอาเต็นท์มาเพิ่มอีกอันนึง
กูมีกูมี
เออเอามาเพิ่มอีกอันนึง
อืม
เผื่อไว้เลยอี
ครับผม
เต็นท์เต็นท์นี่วาง
ใครมันกินอะไรวะกูรู้นะ
อ๋อกาแฟหมดจมน้ำตายแล้วหมอฮอหมออยู่ข้างบนไหมถ้าฮอหมออยู่ข้างบนมันก็อาจจะรู้ก็ได้นะถ้ามันหาตอนนั้นมันหาเราอยู่มันก็ลงน้ำมาเจอเลยปะ
เออเว้ยเราเรา
น่าจะมีฮอหมอ
ไปด้วยกันอยู่แล้วบ๊อบไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ไปยกเต็นท์
เออ
ไม่แบบเช็ดบอกให้ผมนะนะโลนะ
เฮ้ย
ถังไอ้เหี้ยลอยคอ
ทางที่ดีที่สุดคือทางอะไรทางตรงถูกต้อง
ข้างไหนคืออัพโต๊ะวะหนีหรือเปล่า
อันเนี้ยอันเนี้ย
ทางลาดยางรั่วทางลาดยาง ทางที่เหม็นที่สุดคือทางอะไร
งานค้างอีกูออกเลยนะ
ทางที่จุกมา
มันไปไหนมาแล้วพี่ทีเนี้ย
มันไม่แปรงฟันไอหมูมึงอย่ายุ่ง
การที่รถ การที่รถหมอมาแล้วอ่ะแต่มันนานอยู่นะห้านาทีตายทีรถหมอน่าจะอยู่ในฝั่งบนฝั่งแล้วการที่เขา
เฮ้ยกูให้เวลาหมอกูอยากเกิดก่อน
แต่ก็ต้องใช้เวลาหา เดี๋ยวผมดูให้ว่า stream ป่ะเดี๋ยวผมดูให้
มึงจะชุบกูไหมนี่
มันเป็นไปได้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่ชุบกูไปจริงๆนะ
เดี๋ยวสตี้น่ะ
แต่หมอไม่ลงมาเข้าใจว่าหมอไม่ลงมาแต่คุณอย่าลืมว่ามันพูดอะไรกับหมอหรือเปล่า
เปอร์ไปไหนเนี่ย
ต้องขอดูเขาว่าต้องขอดู overlay เขาอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยต้องขอดู overlay
อ่าแม่งไม่เจออีกแล้วไอ้สัตว์
เออไม่สั่งมันใคร spoil บอกเดี๋ยวกูแบนออกเลยนะรอบหน้านะบอกแล้วนะ
อืม มึงนี่มัน
โอ้โห
ตกวิ่งไปเรื่อย
ได้ศพแล้วได้ศพได้ศพได้ศพแล้วได้ศพมาแล้ว ขึ้นเลยละขึ้นเลย
อันนี้เหมือนหมอปะเอ้ยเหมือนเคยเป็นเป็นตำรวจปะไม่ใช่ปะหรือว่าคนละคน อันนี้ผู้ชายเนาะ
เอ้า
แอล จี บี ที
กูขอพูดไปแล้วนะ
ใช่ไหม
อะไร แอล จี บี ที อะไรอะ
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
แอล จี บี ที คิว
เออ
ค่อนข้างสวยนะมันตายแล้วหมอ
เล่นได้ตัวผู้ชายเล่นตัวผู้หญิงเล่นได้ ไม่ว่ากันไม่เล่นได้ครับ แต่ที่เจอเนี่ย <coughs> มันมีสิทธิ์ที่ ครึ่งครึ่งนะ ครึ่งครึ่งนะ
อ่ะกูกูโดน
ถ้าผมวิเคราะห์นะถ้าผมถ้าผมวิเคราะห์นะ
มันรูปเหรอเนี่ย
พูดมาเอาโล่เหรอวะไอ้เหี้ย
เอาพวกมันเหรอฮะ
ไม่ต้องฟัง
ไอ้เหี้ย
ได้ศพ เจ เค คนหนึ่งนะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูสวยคุย
ตรง
มันดูดี
กูแบนออกไปนะรอบหน้านะบอกแล้วนะ
แป๊บนึงขอฟังก่อน
กูแบน
เนี่ย
กู
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เอ้ากูขอพูดไปแล้วเนี่ย
ค่อนข้างสวยนะมันตายแล้วหมอมาเนี่ย
อ่ะกูกูโดนมันลูบเหรอเนี่ย
พูดมาเอาโล่เหรอวะไอ้เหี้ย
เอาพวกมันเหรอฮะ
นี่ผมผมจะวิเคราะห์ให้นะครับ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างหรือว่าอะไรนะผมผมจะวิเคราะห์ให้ห้าสิบอันนี้ผมคิดว่า เปอร์เซ็นต์น้อยที่จะ snipe วิธีการที่ถ้าใครเคยเป็นหมออ่ะแล้วมารับเคสในน้ำอ่ะ การจอดรถอ่ะ จะแทบตรงตรงตรงระลาบกับ อ่าเดี๋ยววาดรูปให้ อ่า อ่าอันนี้สีดำ อันนี้น้ำ อันนี้ฝั่งน้ำนะ อันนี้รถหมอ อันนี้รถหมอ อันนี้ศพตอสยกตัวอย่างนะ ศพตอส ส่วนมากของเคสหมออ่ะ มันแทบจะตรงกันประมาณนี้เว้ย มันมันแทบจะตรงกันเกือบตรงกันด้วยซ้ำ มันแทบจะตรงกับที่กดเคส จากคนเคยเป็นหมอนะที่ที่ช่วยเคสในน้ำส่วนมากนะ ส่วนมากแล้วการที่เขามาจอดรถตรงเนี้ยแล้วผมไม่รู้ว่าทำไมหมอถึงไม่มาเขาคุยอะไรกันหรือเปล่า กับหมออันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ทราบได้ ผมไม่ทราบได้ว่าเขาคุยอะไรกับหมอ
เหี้ย
ได้ศพ เจ เค คนหนึ่งนะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูสวยคู่
หลังจากเนี้ยถ้าเป็นที่ดีอ่ะขอ overlay เขาให้เขาอ่ะมาชี้แจงตรงนี้นะครับ <coughs> ให้ชี้แจงกับ เอฟ ซี ของมาลีดีกว่า ว่าเขาไม่ได้ snipe จริงๆอันนี้คุณต้อง save ตัวเองนะอันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนคุณต้อง save ตัวเองนะในการอัด overlay มาแจ้งกับ ไอ้นี่เราสงสัยได้ ถ้าผมวิเคราะห์ มีเปอร์เซ็นต์น้อยที่จะ stream snipe ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยถามว่ามีไหมมีแต่น้อยมากน้อยมากๆน้อยมากๆ
ตรง
แต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์จากการดูจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นมันเปอร์เซ็นต์ที่ที่เขาจะทำแบบนี้มากกว่า มองแค่ตรงหน้าระนาบหน้าแล้วการที่เราอยู่บนบนบนผืนน่ะบนน้ำอ่ะ เราจะเห็นเราจะเห็นได้ง่ายกว่า ตอนหนึ่งนะดูตอนตาย ในพุ่ม มันก็เห็นแอบเห็นยากแต่ว่าไม่ไม่มีทางที่ไม่เห็น แต่ดูใหม่ มันก็มองยากอะแต่ไม่มีทางที่ไม่เห็นมันก็แอบเห็นอยู่กับพุ่มตูดตูดตอดเงยตูดขึ้นมาแต่มันไม่ทรงเหมือนพุ่ม เด้งศพตลอด เขาอาจจะเห็นแล้วแล้วเขาก็มุดลงมาเอา นะครับ แต่เคสตั้งเยอะนะลุงถ้าบอกว่าตามหมอมาอ่า
ให้เวลาหมอ
อืมเข้าใจได้
ไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะผักกาด
เข้าใจได้เคสต้องเยอะ
ตรงเอ่อจีเหล็กล่างอ่ะจีเหล็กโกดังล่าง
ตรงข้างล่างเลยอ่ะบัง
โอ้สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
อันเนี้ยต้องขอคนที่ report นะเอาจริงๆขอคนที่ report จุด
ฮะ
มึงแม่งมันดีกว่าจอร์ด
การจอดรถ วิเคราะห์ ตามมาตามหมอมาแน่ไม่รู้ตามมาจากตรงไหน คงไม่เห็นหมอจอดรถแล้วตัวเองอาจจะ ขับมาเจอหรืออะไรผมไม่รู้ แต่คิดว่าอาจจะตามมาจากที่อื่น ก็ได้ตามมาจากตรงอื่นอะไรประมาณนี้เห็นหมอขับมาอาจจะมารับศพแถวน้ำอาจจะเป็นไปได้เพราะ เจ เค ลงน้ำไงตอนนี้ประชาชนมันไม่มีใครตายในน้ำหรอกนอกจากพวกเราเพราะว่า เราก็หนีน้ำกันมาบ่อย แต่หมอไม่อยู่ เออหมอไปไหน
มีหอมีหอ
หมอน่าจะหาไม่เจอเออไอสัตว์ ขนาดหมอยังหาไม่เจอแต่พวกนี้หาเจอมันน่าสงสัยใช่มันน่าสงสัย น่าสงสัยหมอไม่อยู่
ลองห่อดูห่อติดป่ะถ้าห่อติดห่อไปเลย
หมอไม่อยู่แสดงว่าหมอลงไปหาแต่ไอ้พวกนี้เจอก่อนหมอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
การ stream snipe อ่ะไม่มีทางที่จะเอาเพื่อนมาด้วยเว้ย ไม่มีทางที่จะเอาเพื่อนมาด้วยอาจจะเจอคนเดียว snipe snipe เจอคนเดียว แล้วก็วอเพื่อนมาแต่ถ้านั่งมาด้วยกันหรือว่าจะ <coughs> พูดยาก
ไม่ได้
รถหมอหลุดหรือเปล่าเนี่ย
แล้วหมอไปไหนวะ
ไปรีตรงโกดังล่างก็ได้ไปไปรอโกดังล่าง
รวมควายหลุด
มาลีกูดิมา
แสดงว่าเนี่ยคนนี้คือคนเจอ คนนี้คือคนเจอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเขามาอ๋อ
ช่วยรีหน่อยโกดังล่าง
เขามาคนเดียวอ๋อคนนี้คือมาคู่กันผัวเมียคนนี้มาคนเดียว แต่ตอนว่ายมาหากันก็ไอ้นี่นะว่ายมาหากันก็ไอ้นี่นะครับมามาพร้อมกับอีกคนนึง
มึงเก่งจัดเลยนี่ว่า
ขอดูจอน้องมาก่อนดิ
ต้น เหี้ย ไม่สุพรรณมัน โดนข้างบนเนี่ย
เราจะเห็น กว่าไง
มันก็มึน
เห็นตัว
คนครับไม่เห็น ให้ให้ แล้วมึงจะไปบอก โอ้ย ชุบ แอนออก
ได้
ถ้าผมวิเคราะห์นะ คือจริงๆอ่ะหมอน่าจะมาต้องนานแล้วเว้ย คือเดี๋ยวนะมันตรงมันมันมันเอียงมาทางนี้นะลองฟังนะมันเอียงมาจากทางนี้นะครับ ลองดูนะมันเอียงมาจากทางซ้ายของผมดูดิว่าการขึ้นอ่ะมันเอียงมาจากทางซ้าย
ได้ศพแล้วได้ศพได้ศพได้ศพแล้วได้ศพมาแล้ว
ดูดิว่าขึ้นฝั่งจะไปทางไหน ไปทางซ้าย ไปทาง เฮ้ยเดี๋ยว
ขึ้นเลยละขึ้นเลย
เดี๋ยวลองขึ้นฝั่งดิว่าฝั่งมันอยู่ตรงไหนซ้ายซ้ายนี่ตรงนี้นะผมชี้ไว้ซ้ายตรงนี้
เอ้ากูขอพูดไปแล้วเนี่ย
อ่ะแสดงว่ามันปาดซ้ายมาทางนี้ใช่ป่าวะ ไม่ตรงแป๊บนึงไอ้เหี้ยมันตรงหรือไม่ตรงวะว่ามันพุ่งมาตรงไหมหรือว่ายังไงวะกำลังวิเคราะห์แป๊บนึง
กว่าสุด ละ นี้ก็
มันจะมา เนี่ย หมอนเท่าไหร่อย่างช้า
แป๊บนึงนะมาจากทางนี้นะ แต่ตัวตรงไปทางนู้นนะดูดิว่าเขาจะหันมาทางไหน
ได้ศพแล้วได้ศพได้ศพได้ศพแล้วได้
อ่ะ มันมาจากทางนี้หันหน้าไปทางขวา ระยะยาวไปตรงนี้
ศพมาแล้ว
ลาดยาวดูดิว่ามันจะเอียงไปทางไหนมาทางนี้แล้วลาดยาวมาไอ้เหี้ยงงว่ะเริ่มงงว่ะ
ขึ้นเลยละขึ้นเลย
ตรงมาจากทางนี้ปะน่าจะมาจากทางนี้
เอ้ากูขอพูดไปแล้วเนี่ย
อ่ะ ตรงน่าจะตรงปะ แสดงว่ามันดำตรงมาเลยไหม เนี่ยตามเส้นเนี่ย ตามเส้นนี้มาเลยน่ะ ตรงกับรถพอดีเลย ใช่ไหม น่าจะว่ายตรงมาเลยเนี่ย ขอดูใหม่อีกรอบ
ไอ้เหี้ย
ทุกคนดูดูข้างล่างพื้นไว้ดีนะครับดูข้างล่างพื้นไว้ดีนะ ดูข้างล่างพื้นไว้ดีๆนะครับ
เออไม่
ได้ศพแล้วได้ศพ
อ่ะ ดูข้างล่างพื้นไว้ดีกับการที่เขาหมุนตัวนะ อ่ะดูตัวเขาด้วยอ่ะตัวเขาอยู่ตรงนี้ ว่าเขาจะหันหน้าไปไหนเขาตรงมา จำพื้นข้างล่างไว้
ได้ศพแล้วได้ศพได้ศพได้ศพแล้วได้ศพมาแล้ว
ไอ้เชี่ยมันมองยากกว่าต้องหันซ้ายอ่ะหันซ้ายต้องกลับขึ้นมาแล้วหันซ้ายจะตรง มานี้
เอ้ากูขอพูดไปแล้วเนี่ย
มองยากกว่า แต่มันก็ <coughs> มันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์โอกาสโอกาส snipe ก็มีอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะครับต้องต้องขอ overlay เขาจบเลย
Sound resumed.
เต๋ลงยังเนี่ยรอมึงอยู่เนี่ย
แล้วรู้ไหม เดี๋ยวมึง
ต้องขอ overlay ต้องขอ overlay
ครับโอเคครับพี่แอดมินเขียนว่ากำลังเคลียร์กันอยู่ครับ
บางทีอาจจะเป็นทางมงทางมิ่งหรือว่าอะไร แต่หมอไม่อยู่
ถ้าเขาวน ถ้าเขาวนดูหลายๆรอบผมก็ไม่สงสัยเพราะอาจจะเช็คปกติแต่ถ้าอยู่ดีเขาแบบ พุ่งมาเลยแบบที่ในคลิปอะอันนั้นผมสงสัย
อะไรวะ
ไอ้ที่เขามาเช็คครับ
เอาใน stream มาเหรอที่พี่เปิดอย่างนี้เนี่ยเหรอ อันนี้มึงพูดถึงใครวะใครวะ
ไม่ ไม่ไอ้กรณีผมอะพี่
อ๋อ อ๋อ ของมึงอะมันก็มีโอกาส ที่เขาจะมาเช็คได้เหมือนกันมีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสมาเช็คได้ ของมึง
ถ้าเขาวนหลายๆรอบอะผม
ใช่ใช่
ผมไม่สงสัย
มันต้อง
มันจะวนมันมันจะวนหลายๆรอบมาได้ไงเขามาเขามาหามึงเลยไงเขาเจอมึงไง
ต้องดูมันเวลามันเข้าประเทศดิถ้าถ้า ไอเนี่ยประเทศอะว่ามันอยู่นานแค่ไหนอะตอนมันเข้าประเทศอะ
ใช่
เออเออว่ะเช็คเวลาเข้าประเทศก็ได้นะของมันอะ ว่ามันเข้าเออเข้าไว้ตั้งนานแล้วหรือว่าแบบ
เพิ่งมาเข้าตอนมึงโดนจับอะเพิ่งเข้ามา
เออมันเข้าเพิ่งเพิ่งเข้ามาหรือเปล่ามันต้องเช็คเวลาตอนมันเข้าประเทศเว้ย
โอ้มันเช็คได้ปะงั้นเช็คตอนก่อนเพื่อนมันอุ้มเลยปะเหมือนตอนตอนแรกเหมือนมันไม่มีไม่มีเพื่อนมา
เช็คได้
เออมันเช็คได้หมดเลยนะ
เช็คได้
เออ
เขาเช็คได้เขาเช็คว่าไอ้นี่ออกตอนไหน
เช็คได้เช็คได้เช็คได้เข้าได้ออกตอนไหนอะ